นี่กำลังทำไส้ได้นะ
ไส้มะพร้าว
มะพร้าว เขาเรียกนมอะไรนะ
ถังแตกมินิครับ
ถังแตก
ชิ้นเล็ก เดี๋ยวรอสุกแป๊บนึง
โอเค อัสสลามุอะลัยกุมครับทุกคน คลิปนี้อยู่ที่มัสยิดกาลามาดบ้านหัวทะเลนะ หมู่ 1 หัวทะเลนะ แม่ค้าหมู่ 1 ไหมตรงนี้ หมู่ 1 หัวเลนะ วันนี้เป็นงานอะไรนะวันนี้
ต้อนรับเดือนรอมฎอน
เนาะ งานต้อนรับเดือนรอมฎอนนะทุกคน อันนี้ก็คืองานต้อนรับเดือนรอมฎอนนะ ที่มัสยิดกาลามาดบ้านหัวทะเลนะครับ หมู่ 1 ตำบลนาเคียน อำเภอเมืองนครศรีนะ ด้านในของมัสยิดก็คือจะมีกิจกรรมนะครับของน้องๆ นะ มีร้านค้าด้วยนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูร้านบังจิบขนมถังแตกมินินะครับ ชิ้นละ 10 บาทนี่ทุกคน
เอาถังแตกร้อนๆ ใส่ไส้เปล่า
นี่ อ๋อ ไส้พร้าวนี่ส่วนมากคนจะซื้อไส้พร้าวแล้วนะ นี่กำลังทำไส้ได้นะ
ไส้มะพร้าว
มะพร้าว เขาเรียกนมอะไรนะ
ถังแตกมินิครับ
ถังเนาะ เวลาเสร็จก็คือแบบนี้เลยนะ
แบบนู้นเลย
ก็แบบนี้
อันนี้มะพร้าวอ่อนครับ
มะพร้าวน้ำหอมไหม
มะพร้าวน้ำหอม ชิ้น 10 บาทเหมือนกัน เหมือนกันเลย
โอเค นี่อะไรนะ
อันนั้นผงแป้ง ผงแป้งอะ เดี๋ยวรอสุกแป๊บนึง
โอเค จะมาดูที่สุกแล้วนะ มาดูที่สุกแล้ว แม่ค้ามีไส้อะไรบ้างเนาะที่สุกแล้วนะ
ไส้มะพร้าว ไส้ฝอยทอง ไส้หวาน แล้วก็ไส้ถั่ว
มะพร้าว
The best คือไส้นี้กับไส้นี้
แนะนำ ซิกเนเจอร์ก็คือไส้มะพร้าวใช่ไหม
ไส้มะพร้าวกับฝอยทอง
อ๋อ
อันนี้ร้อนๆ เลย
ซิกเนเจอร์ก็คือจะเป็นไส้พร้าวกับฝอยทองเนาะ
ฝอยทอง
นี่คือไส้อะไรนะ
อันนี้ไส้หวาน หวานสังขยา
อ๋อ ไส้หวานสังขยา ไม่ใช่เนยใช่ไหม
ไม่ใช่ แล้วก็มีถั่ว
โอเค ชิ้นละ 10 บาท
ชิ้นละ 10 บาท ชิ้นเล็กๆ
บังจิบขนมถังแตกมินิ